พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานศึกษา ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต โรงเรียนราชวินิต และโรงเรียนราชวินิตมัธยม และพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นสถานที่ราชการอีกมากมายเช่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าของแผ่นดิน โฉนดที่ดินวังปารุษเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ และสำนักข่าวกรองแห่งชาติโฉนดที่ดินค่ายพระรามหกจังหวัดเพชรบุรี โฉนดที่ดินคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย